น้องหนึ่งน้องเมฆน้องหมวย ไปบ๊ายบาย บ้าน ขั้นทาเกวียนตำบล
นาโพกลางค่ะ
นาโพกลางอำเภอ
โขงเจียมค่ะ
จังหวัด
อุบลราชธานี
น้ำตกทุ่งนาเมืองน้ำตกถ้ำก้องโอ้ไปทางนี้ครับแต่ว่าผมสิบ่พาทุกคนไปครับผมสิพาไปบ้านปากล่าเลยครับเพราะว่าผมต้องเดินทางต่อไปอีกไกลครับ เข้าบ้านปากล่าเฮ้ยมีด่านมีด่าน เขาสิให้ไปบ่นี่ด่านนี่ แต่ว่าเขาบ่ปิดครับคันเขาบ่ปิดเฮาก็ไปเลยครับ น้ำตกทุ่งนาเมือง อุทยานแห่งชาติผาแต้ม โอ้ได้การครับเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่หลายขนาดเลย น้ำตกไปทางขวานี่ครับ เถาวัลย์ยักษ์เถาวัลย์ยักษ์บ่น่าจะมีละเขาลบละ โอ้นั่นดิเถาวัลย์ยักษ์ นี่ครับทางไปบ้านปากลา อุ้ย ลงไปเรื่อยๆว่ะ โอ้นี่ครับทุกคนครับ น้ำโขงน้ำโขงน้ำโขง น้ำโขงครับน้ำโขง อุ้ย โอ้เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดร้านอาหารบ่นี่ กระดอกกระเดี่ยครับ ใกล้ๆเลยครับผมว่าแต่ไกลครับ โอ้ แสดงว่าน้ำตกที่เฮา ไปเมื่อกี้นี่น้ำตก 2-3 น้ำตกที่ผ่านมาก็มันก็ลงนี่ใกล้ๆนี่ผมว่าแต่ไกลน้ำโขงบ่แม่นครับใกล้ๆเลย มาตามสายห้วยนี่มันลงน้ำโขงได้เลย โอ้ โอ้มีร้านอาหารพร้อมครับ ถึงแล้วครัวฟ้าใส โอ้ฟ้าใสโฮมสเตย์โอ้มีโฮมสเตย์พร้อมโอ้คนมาเยอะมาก โอ้เขามากินข้าวอยู่นี่สมพ่อเด้อ โอ้เป็นจุดชมวิวครับ กินข้าวกินน้ำวะ ครัวฟ้าใส น่าจะขายดีครับทุกคนครับ ครัวริมฝั่งโขง and homestay โอ้โฮมสเตย์ได้นี่ นอนก็ได้นี่ นอนนี่บ่มื้อแลง บิ๊กไบค์ก็มาครับ โอ้บรรยากาศดีเลยครับนี่ข้ามไปนี่ก็สปป.ลาวไกลๆนิดเดียวเอง ถือว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายครับหมู่บ้านสุดท้ายริมโขงเลย มันเป็นเส้นทางแบบว่าเส้นทางเลียบโขงครับเส้นทางเหมือนจะคล้ายๆว่ายุทธศาสตร์ก็ว่าได้ แล้วก็เส้นทางการท่องเที่ยวก็ว่าได้ครับนี่โอ้ยสุดยอดน้ำแดงมาปลาขึ้นครับว่า ปลาน้ำโขงนี่แซ่บที่สุดแล้ว ในบรรดาปลา โอ้ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ครับทุกคนครับมีวัดมีโรงพยาบาล เป็นบ้านตำบลเลยนี่คันท่าเกวียน โอ้ได้การครับ ถามเพิ่นคนกันนะ โอ้ถามผู้สาวเนี่ยเว้ย ขออนุญาตเด้อท่าแม่ ถามท่าแม่แต่สิทายเอาผู้สาวดอก
สาวๆอย่าบอกนะ
<laughs> บ้านปากล่าไปไกลอยู่บ่
ไม่ค่ะ
ถามท่าแม่ได้แต่ว่าทายผู้สาวได้สาวกินหยังผู้สาว
ต้องงงค่ะ
ไปปากล่า 12 กิโล
โอ้ย
มาค่ะมาค่ะ
สาวบ้านคันทาเกวียนตำบลหยังนี่
นางผูกลางค่ะ
นาโคกลางบ่เอาบ่แม่นคันทาเกวียนบ่
ไม่ค่ะ
นาโคกลาง
เออขอเพิ่นตีนี่เพิ่นสิ
เออ
ฮะ
ลงคลิปเอาเงินได้นี่
ขอ 50 บาท
ขอหยังขอหยัง
มาดูผู้สาวไปอาบน้ำนะคะ
อีหยังนี่ทางพุ่น ทางพุ่นขอเพิ่นนี่
ขอเงินขอเงินจ่ายคนละ50 บาทเขาว่า
ฮะ บ่ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ว่าบ่มี50บาทบัดนี้มีแต่แบงค์ร้อยบัดนี้
แบงค์พันเลยค่ะ
โอ้ยคือขนาดสาวบ้านค่อนทาเขียนตำบลโคกกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่แหละครับ นี่แหละความมุ่งหมายที่ผมมาฮอดพี่ <laughs>
ตำบักหุ่ง
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเด้ออันนี้ซื้อน้องหยังเกาะไล่ไปทีละคน นี่แหม่เจ้านี่แหม่ ซื้อน้องหยังเกาะ
ชื่อหนึ่งค่ะ
น้องหนึ่งอันนี้เด้อซะ
ชื่อเมฆค่ะ
น้องเมฆ นี่เด้หันหลังใส่อ้ายเบอร์12นี่แหม่ น้องหันหน้ามาดูโอ้ยยืนอยากอายเว้ย โอ้ เคยขามไปฟังพุ่นอยู่บ่อีหล่ะ
เคยค่ะ
อู้เคยขามไปเหรอนั่งเรือนี่บ่ เจ้าบ่ย้านบ่อ้ายเห็นแต่น้ำอ้ายก็ย้านแล้ว
ก็กลัว
โอ้สาวบ้านนี้ถือว่าแข็งแกร่งครับทุกคนครับ ว่ายน้ำข้าม
โอ้
ข้ามโขงไปหาพี่น้องฝั่งลาวว่าซั่นมีบุญมีงานก็ว่ายข้ามไปติแกลลอนอันเดียวไปเลยบ่
หนูเหาะไปเลยค่ะ
บ่
มาค่ะ
เป็นตาแซ่บขนาดเดี๋ยวก่อนจะไปกินคำแซ่บให้เบิ่งก่อน กินคำแซ่บให้เบิ่งก่อนน้องเมฆ
คำแซบอะค่ะ คำแซบไม่มีแล้วค่ะมันหมดแล้วค่ะ
มันหมดแล้วบ่ กินบักเขียเคียเด้
กินยัง
กินมะเขือเทศ
เขาฮ้องบักเล่นหรือบักเขือเครืออยู่นี่ฮะ
เขายัง
นี่บ่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนี่กิน
เออกินเลยค่ะ
ฮะเฮ้ยอยู่นี่ใส่ภาษาหยังวะ
ภาษาไปเลย
ฮะ
ภาษาไปเลยเลยค่ะ
เอาดีๆเมื่อกี้เจ้าเว้าภาษาหยังกัน มันบ่แม่น
ภาษาภาษาโน่นแหละค่ะ
เขาฮ้องภาษาหยังแม่เฒ่า
ภาษาอีสานเลยแหละค่ะ
ที่ <laughs> บ่อ๋อแต่มันออกสำเนียงบ่คืออันหมู่เนาะ
แมนค่ะ
อ๋อเป็นสำเนียงเฉพาะถิ่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เออว่ะ
จึกแมนจึกใจ
เป็นตามาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่นี่ครับทุกๆคนครับโขงเจียมคือเลยเนาะ
นัดวันเลยค่ะ
หาใส่เบ็ดใส่หม้อเนาะ
ต้องแต่งตัวสวย
เฮ้ย ฟวด น้องหนึ่งน้องเมฆน้องหมวย ไปบ๊ายบาย บ้าน ขั้นทาเกวียนตำบล
นาโพกลางค่ะ
นาโพกลางอำเภอ
โขงเจียมค่ะ
จังหวัด
อุบลราชธานีค่ะ
บ่แม่นหยังดอกครับจริงๆผมหูอยู่ผมอยากให้น้องเขาเว้าให้ทุกๆคนได้เบิ่งซื่อๆ
โม้ยค่ะ
<laughs> ไปแม่เฒ่าบ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆเจ้าถิ่นครับมาพ้อเจ้าถิ่นครับ นึกว่าเจ้าถิ่นมีแต่อยู่สปป.ลาว มาไทยก็เจ้ามีเจ้าถิ่นคือกันครับริมฝั่งโขงครับไล่งัวเลี้ยงเลาะสวนว่าซั่น มันบ่ได้สนใจรถเลยมันเป็นเจ้าถิ่น ครับ วิวท่าเรือบุงยา มั่วไปเรื่อยครับจุดชมวิวบ้านสวน เพิ่มพูน เบิงโขงแล่เขา เรามัจฉากางเต็นท์ท่าเรือบุงยา โอ้เขามีเบอร์โทรด้วยแสดงว่าเก็บเงินได้นี่มีเบอร์โทรด้วยแล้วก็พูดวิวท่าเรือบุงยาลองไปเบิ่งครับจุดกางเต็นท์ นี่ไง เดี๋ยวลองไปเบิ่งครับ จริงๆนี่แถวนี้มีหม่องเที่ยวหลายเด้อครับแต่ว่าคนบ่ค่อยรู้จักครับต้องคนแบบ มาลุยมาบุกเบิกมาหยังอีหลีครับเดี๋ยวอนาคตต่อไปนี่ผมอาจจะ ได้ครับอาจจะได้มาครับอาจจะพาทุกคนมาเอาบรรยากาศครับจักมื้อจักคืนหนึ่ง ต้องได้มาแล้วครับนอนจิบเบียร์เย็นๆเอาบรรยากาศริมโขงครับ ท่าเรือบุงยา ได้ฟีลได้บรรยากาศเลย แนะนำเลยครับท่าเรือบุงยาครับเดี๋ยวผมออกไปผมจะถ่ายเบอร์โทรให้เบิ่งครับบรรยากาศฉากหลังก็เป็นภูเขาครับ ทางนี้ก็เป็น ประเทศลาวบ่ครับอ้ายนี่
ครับผม
โอ้ยสุดยอดเลยนิดเดียวเลยนี่ข้ามไปข้ามมาได้เลยครับหน้าแล้งนี่บ่แน่ครับย่างข้ามได้ครับเพราะว่าแถวนี้อาจจะเป็นพะลานหินครับเพราะว่าน้ำมันเป็นบุ่นๆอยู่นะเป็นน้ำวนอยู่ห้องน้ำก็มีครับลานกางเต็นท์นี่บ่ต้องห่วงเลยยาวไปพุ่นเลยพู้น แบบสุดยอดเลยครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่ผาชนะใดแถวนี้แหละครับ สุดยอดบรรยากาศเลยครับ อู้ได้กลางเนาะไผบอกกลางเทิงกับกลางข้างล่างได้เนาะอ้ายเนาะ ย่างกุดบ่
ครับ
อู้ยหน้าแล้งก็แม่นสิย่างข้ามได้เลยบ่ฮะ
มาแรงครับที่เรือนะครับครับ
บ่มองหันไหมมองน้ำโตนไหม
มันก็ไกลกันอยู่
เห็นบ่
ขึ้นเนาะ
สุดยอดเลย อันใดภาชนะใด
ภาชนะอยู่
ตัวขาวๆบ่หรือว่าตัวพี่
บ่
โอ้ตัวน่ะฝั่งลาวเนาะ
นี่
โอ้ตัวนี้เลยพูดตัวนี้เลยนี่ที่เห็นอยู่เนาะระหว่างต้นไม้สองต้นนี่
ไปยืน เด้อพุ่น ไปยืนพุ่นสิเห็นพระต้นนั้นพระกำปั้นตัวนี้ภาชนะใด
ครับ ภาชนะใด โอ้ได้การครับ ก่อนที่จะเข้าบ้าน
ลึกซูมใส่น้ำนะครับซูมใส่น้ำไหลๆนะ
ปากล่าครับเดี๋ยวผมจังสิ
มันยังแห้ง
ไปถ่ายเบอร์โทรให้เบิ่งครับ กางเต็นท์สบายเลยครับผู้ใดที่บ่มักกางเต็นท์ก็นอนนั่นเนาะ
ครับผม
นอนกระตูบหันได้ตูบ2ตูบ3ตูบพุ่น
มีอยู่6ตูบ
6ตูบ
ทั้งนั้นนำไป
คันแม่นว่ามานี่คิดคนจังไดนี่
คนละ80 บาทครับ
หือ
คนละ80 กางเต็นท์คนละ80
ห่วย กางเต็นท์คนละ80 ถ้านอนตูบเลยซะ
ครับ นอนตูบคืนละ300
เอาอาหารเตรียมมาเอง
ห้องอาหารเตรียมเองหรือว่าคันอยากได้
เครื่องอำนวยความสะดวกไฟฟ้านั่นนี่เตรียมมาเอง
อาหารก็ สั่งได้
แต่ว่าก็อ๋อ
มีคนไปซื้อให้หรือว่าเขามาสั่ง
สั่งได้ ครับ
เขาสิมาส่งเองครับ
แต่ว่าเก็บค่า80 บาท
ครับ
ห้องน้ำห้องในมีเรียบร้อย
มีเรียบร้อยครับ ฟืนไฟมี
สะดวกสบาย โอ้ ได้การครับทุกๆคนครับเดี๋ยวผมจะซูม แก่งตัวนั้นให้เบิ่งครับ นี่ครับ ท่าเรือบุงยา โอ้จุดกลางเต็นท์ชาติ ภูผาแต้ม กะเป็นจุดกลางเต็นท์ที่ อยู่ใกล้กับผาชนะใดครับถ้าผู้ใดอยากแบบว่าอยากมาแคมป์แล้วบ่อยากนอนเทิงๆครับเพราะว่านอนเทิงๆมันก็กินเลี้ยงสังสรรค์แล้วก็ กินเหล้ากินยาบ่ได้ครับ กินเหล้ากินยาบ่ได้แล้วก็ มันก็ ต้องได้นอนไวนะครับ4 ทุ่มก็คือต้องเงียบเบิดครับก็มาพักนี่แล้วก็ตื่นแต่เช้าไปตื่นตี 3ไปตี 4เขาเปิดให้ขึ้นเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนี่ครับเบอร์โทรเพิ่น 0984708108 0984708108 ลานกลางเต็นท์ท่าเรือ บุ่งยา โอ้สุดยอดเลยครับนี่แหละครับบ่คิดว่าสิพ้อครับสลอกแซกไปหันมานี่ก็พ้อไปเมิดครับบ่หันกับพ้อผู้สาวน่ารักขนาดครับเห็นอยู่บ่ในกล้องน่ารักบ่ น้องจำชื่อบ่ได้ครับก็ตามนั่นแหละครับไปเดี๋ยวเฮาก็เข้าบ้านปากลาครับบัดนี้ บ้านปากลา ยินดีต้อนรับหมู่บ้านโอท็อป เพื่อการท่องเที่ยวโอท็อป โอ้สุดยอดเลย อันนี้ห้วยครับ ลำห้วยสาขาของแม่น้ำโขง โอ้เป็นโรงเรียนเด้ครับนี่ เห็นป้ายแวบๆเมื่อกี้ครับเป็นโรงเรียนครับเรียนตชด.โอ้โห อยู่นี่ไปสุดน้ำโขงบ่เท่าแม่
รู้ค่ะ
สุ ดพอดีสุดทางพอดีบ่
ค่ะ
เฮ็ดหยังหั่น หน่อไม้
เฮ็ดทำไมถุง
โอ้ยขออนุญาตเบิ่งให้เด้อ นี่ครับมาพ้อเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ถุงครับหุ้ยบ่ย้านมันแตกบ่คืออบลุมอบลุมอยู่
บ่ แตก
บ่แตกบ่
บ่
เจาะรูอยู่บ่
บ่เลยเนาะ
โอ้ต้มแบบมัดใส่ถุงแล้วต้มเลยบ่
ต้มเลยแต่นี้มันก็สุก
อ๋อมันก็สุก
มันเหลืองก็เอา
มันเหลือง
แต่ว่ามันบ่สุกมันเหลือง
มันเหลืองแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
จะมาถุงนี่
มาเปลี่ยนถุงใหม่บ่
บ่ได้เปลี่ยนเทน่ะถุงเก่าเทน่ะ
หรือว่าเอาถุงเก่า อ๋อเทน้ำมันออก
เทน้ำเหลืองมันออก
เทน้ำเหลืองมันออก โอ้นี่ครับวิธีเฮ็ดไอ้หน่อไม้ส้มแม่นบ่
หน่อไม้ถุง
หน่อไม้ถุงหน่อไม้ดองอะล่ะเนาะ
หน่อไม้ดองหน่อไม้ถุง
แต่ว่าบ่ได้ใส่หยังเลยแม่นบ่นี่
บ่มีสารหยัง
ต้มอย่างเดียว
ต้มอย่างเดียว
มัดถุงแล้วต้มครับโอ้นี่สูตรเพิ่นครับ
เทน้ำนี่มันออก
ฮ้อนมือนี่แม่นบ่ เทน้ำเหลืองมันออก
เทน้ำเหลืองมันออก
แล้วก็มัดคืน
มัดคืน
อันนี้เอาไว้กินได้เลยบ่บัดนี้
ได้อีก เอ๊ะก็บ่ได้
จักปีอายุมัน
ขวบปีแล้ว
ขวบปีจะกินได้
กินเฮาก็ต้มอีกต้มใหม่นะ
ต้องได้ลวกใหม่ต้มใหม่
ลวกใหม่
คือเป็นการถนอมอาหารเป็นการดองว่าซั่นเนาะ
มันดองไว้กิน
คือดองบักม่วงบักนั่นบักนี่ไปเนาะ
กินยามใดก็ได้แต่ว่าต้ม
อ๋อ แต่ว่าต้องต้มก่อน
ต้องต้มก่อน มันบ่ทันได้สุกปานใดหั้นนะ
บ่ทันได้สุกปานใด เฮ็ดดองไว้
ดองไว้
บ่แม่นว่าเว้าเดะครับทุกคนครับบ้านผมบ่ได้มีแบบนี้ผมก็บ่รู้วิธีคือกันเห็นแต่
บ้านใด
แนวแล้วๆแนวเขาห้อยไว้หั้นนะแบบที่เขา ว่าแม่นหน่อไม้ดองหน่อไม้ดองอิหยังจั่งซี้นะหน่อไม้ถุงจั่งซี้นะบางคนเพิ่นเฮ็ดใส่ขวดใส่หยังหั้นนะ
หน่อไม้ถุงหน่อไม้ดอง ใส่ขวดก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าขี้ขลาด
บ่
มันบ่ทนเวลาเอาออกกินมันยากนะ
อ๋อเฮ็ดแนวนี้มันง่ายกว่าบ่
นี่มันง่ายมันละเวลาเอาออกกินมันก็เฮาก็เปิด
อันนี้หน่อไม้ปลูกบ่หรือหน่อไม้ป่า
หน่อไม้ป่านี่มันหน่อไม้เพก
หน่อไม้ป่าริมโขงริมภูริมผานี่ครับหน่อไม้เพ็กว่าซะ
ใส่ไปปลูก
อ๋อ บ้านปากล่าครับตำบลหยังเกาะ
ตำบลนาโพกลาง
นาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัด
อุบล
อุบลราชธานีครับเป็นหมู่บ้านสุดท้ายครับหมู่บ้าน
บ้านสุดท้ายอำเภอโขงเจียม
อำเภอโขงเจียม คักแล้วบรรยากาศก็ดี อากาศหน้าหนาวคือสิคักเนาะลมหนาวคือสิเข้าดีเนาะ
ก็บ่หนาวแห้งปานใดเด้
แม่นบ่เอ้าคือ
ก็บ่ร้อนบ่หนาวเสมอนะ
บ่
มันก็
มันบังภูตัวนี้บ่จักเนาะ
มันบางภูมันมีต้นไม้หลาย
บังภูฝั่งลาวเนาะหน้าผานี่เนาะ
บ่หนาวบ่ร้อนเสมออยู่
บ่หนาวบ่ร้อนแรงอากาศถือว่าโอดีอยู่เนาะ
มันก็ร้อนอยู่แต่ว่ามันบ่แห้ง อยู่ไส นี่มันสิบ่ไปแต่เอา
มาไกล <laughs> โอ้ยนี่แหละครับมักธรรมชาติเนาะก็ธรรมชาติ
แม่ แหงมาเฮ็ดหน่อไม้ธรรมชาติที่มาถ่าย
โอ้ยฮอดบ่เห็นหน้าเห็นตาจักสิแม่นว่าผู้ใดแหล้วคันแต่คนคันคนบ้านนี้เบิ่งก็สิจักอยู่ดอก
ส่งได้ล่ะ
แต่คนบ้านอื่นเบิ่งน่ะบ่จักดอก
ส่งได้ล่ะ
บ่าวนายสาระดีโอครับ YouTube Facebook ก็อันเดียวกันนั่นล่ะชื่อเดียวกันบ่าวนายสาระดีโอ พวกเจ้าเรียนอยู่นี่บ่
ค่ะ
อ๋อ เขาฮ้องโรงเรียนหยังเว้าชื่อเต็มให้อ้ายฟังแหน่
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบรรจบพันธ์บ้านปากลาค่ะ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
บรรจุภัณฑ์บ้านปากลา
บ้านหยังเกาะ
บรรจุภัณฑ์
บรรจบพันธ์
อยู่ไสบ้านโจกพัน
กัน
บ้านปากลาเด้ซะ
ค่ะ
โอ้อัน
บรรจุภัณฑ์ค่ะ
บ้านโจกพันฟังพุ่นเมื่อกี้
บรรจุภัณฑ์นี้ดี
ผ่านมาเมื่อกี้นี่ข้ามห้วยไปหั่นบ่ นี่เด้ห้วยนี่แม่นบ่ โอ้ สุดยอดบรรยากาศเลยครับทุกๆคนครับ เบิ่ง บรรยากาศน้ำโขง นิดเดียวครับนี่ฟัง ไปแล้วผู้บ่าวบ้านปากลา เฮ้ยเอาลงก่อนไหมล่ะ สุดยอดเลยครับบรรยากาศ อ๋อ แบบสวยเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเลาะเบิ่งทางนี้หน่อยนึงครับ ตรงข้ามนี่หลังหมู่บ้านนี่น่าจะเป็นผาชนะใดครับ นี่ผาชนะใด หน้าค่ำก็จะเห็นคนหลายครับคนก็จะซุ่มแซวจังเลยเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วคนก็เข้าบ้านเข้าซ่องอันนี้ก็ที่พักสงฆ์ครับบ้านปากลาหมู่5ตำบล หน้าโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี สถานบริการสาธารณสุข ชุมชนปากลา สีม่วงครับนะพระเทพน่าจะมาสร้างครับนี่ มีห้องฉุกเฉินด้วย โอ้ทุกคนครับบรรยากาศ เพราะว่าแต่พระอาทิตย์ขึ้นครับ ผาชนะใดครับนี่ สุดยอดเลยนี่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ตรงข้ามนะก็จะเป็น หน้าผาฝั่งลาวครับตรงข้าม โอ้สุดยอดบรรยากาศเลย โอ้ย หอน โอ้นี่เส้นนี้ก็มีด้วยนี่ มีทางอีกตัวนี่ เสร็จแล้วเด็กน้อยไปเบิดแล้วบ่ยาย โอ้ยเสียดายแท้ทายว่าหันบ่มี
นี่มาถามกันว่าจักมันอยู่ไส
อ๋อมันถามบ่ <laughs> มันถามมา
เคยเห็น
พรุ่งนี้มาอีกนะเพิ่นว่าเออบอกคือขนาดเก่งขนาดเลย สุดยอดเนี่ยเห็นเพิ่งเห็นครั้งแรกดิ พูดดิเมื่อเด้อ <laughs> ไปขอบคุณหลายๆครับ <laughs> เฮ้ย หนูหน่อยหนูหน่อย อยากอายกล้อง พรุ่งนี้มาอีกนะเพิ่นว่าเด็กน้อยครับ มันบ่อยากเข้าไปบ่เนี่ย ห้องน้ำก้น สุดยอดเลยครับไหลลงจากในภูนี่อันนี้เลย ไหลลงเขาเลย บ้านปากลา สุดยอดเลยครับบรรยากาศบ้านปากล่าครับกะจะมีเสียงแน่บ่มีเสียงแน่เด้อครับเพราะว่าผมถ่าย2รอบครับรอบแรกบ่มีเสียงจักกล้องเป็นหยังบ่มีโอ้ยน้ำลายฟงจักกล้องเป็นหยังครับทุกๆคนครับ เสียงหายเลยสงสัยมันฮ้อนแฮงอะนะ บ้านปากล่าครับ ยินดีต้อนรับ หมู่บ้านโอท็อปว่าซะ กะโอเคครับนี่แหละครับบรรยากาศหมู่บ้านสุดท้ายครับของอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับกะขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ไป กลับบ้านกันปิดคลิปครับบัดนี้